เราจะมาแนะนำการเลื่อนละ นะครับ คือสายผู้ชายนาฬิกาผู้ชายเนี่ย ส่วนใหญ่พวกนี้มันจะมีรูเลื่อนมาให้เราเลื่อนนะพวกนี้เลื่อนได้นะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ครับ วิธีเลื่อนก็คือผมแนะนำให้เลื่อนทีละข้อนะเลื่อนทีละด้านนะครับ เลื่อนจากด้านใดด้านหนึ่งของตัวล็อกก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตัวแกนกลางเนี่ยมันเป็นสปริง ถ้าเราถอดออกมาเลยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเด้งหายแล้วเราจะหากันไม่ค่อยเจอครับ ต้องไปหาซื้อกันใหม่นะครับ วิธีเลื่อนก็ไม่ยากครับ นี่ครับ ใช้หมุดของตัวแทงสายนี่แหละ นะครับ เลื่อนเลย นะครับ เนี่ยเสียบเข้าไปเสียบไว้ในรูนะ เสียบเข้าไปในรูมือหนึ่งดันนะมือหนึ่งดันส่วนมือนี้ นะครับ ใช้ดันสายเข้าไปถ้าเราจะเลื่อนเข้าเราก็ดันเข้าไปครับ ส่วนถ้าเราจะเลื่อนออกเราก็ดันออกอันนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนเข้าให้ดูนะ นะครับกด